สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิมมี่แล้วนะคะ วันนี้จิมมี่มีส่งมอบรถรุ่นค่ะ Suzuki Swift นะคะ รุ่น จี อาร์ เอ็กซ์ สีขาวค่ะมีทางสติ๊กเกอร์หลังคาสีเขียวเป็นสีเขียวเป็นผลิตจากเป็นแบบ เงามากบอกได้เลยวันนี้พี่เจ้าของนะคะ
ครับ
เป็นเจ้าของร้านชาบู
ชื่อร้านอาโมกหม่าล่าครับมีอยู่สองสาขาคือที่เยาวราชและสาขาลาดพร้าวครับ
ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ก็แวะไปทานนะคะ ชาบูหม่าล่าได้นะคะ ที่ร้านอาโมนะคะแล้วก็จริงอยากสอบถามพี่นิดนึงค่ะว่าทำไมพี่ถึงตัดสินใจซื้อรถ
เพราะว่าดูจากรีวิวใน TikTok ครับแล้วก็เห็นว่าทาง TikTok คุณจิมมี่ครับให้ข้อมูลค่อนข้างครบแล้วพอได้มาดูที่โชว์รูมจริงๆเนี่ยนะครับตัว รายละเอียดเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ
แล้วพอซื้อแล้วประทับใจไหมคะพี่
ก็ดีมากๆเลยครับเพราะว่าคุณจิมมี่เนี่ยแนะนำทั้งในส่วนของ interior ข้างในแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็รวมถึงการตกแต่งต่างๆนะครับรวมถึงข้อมูลครอบคลุมทางด้านประกันด้วยครับ
มากเลยค่ะ แล้วแต่งรถคันนี้เป็นไงคะวันนี้เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างคะ
ถูกใจมากเลยครับผมก็ตัวสีนะครับตรงตามที่ทางคุณจิมมี่เนี่ยแนะนำมาทุกอย่างเลยนะครับก็คิดว่าถ้าใครเนี่ยนะครับได้มาติดต่อทางโชว์รูมซูซูกิสาขาวิภาวดีเนี่ยนะครับท่านจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ลังเลรถ Suzuki นะคะคุณก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้กับจิมมี่ได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้กับจิมมี่ขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างค่ะ ขอบคุณค่ะ